สวัสดีค่ะ น้องๆทุกคนนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็น การนะคะเขียนสูตรเคมีนะกับสารประกอบดังต่อไปนี้นะคะนะที่เรา พบเจอบ่อยๆนะคะในวิชาเคมีนะนะคะโอเคค่ะเรามาทวนกันนะ โซเดียมไฮดรอกไซด์เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าโซดาไฟนะคะโซเดียมไฮดรอกไซด์ เอ็น เอ โอ เอช นั่นเองค่ะ โซเดียมไฮดรอกไซด์นะคะต่อไปค่ะโซเดียมคลอไรด์นะคะ เอ็น เอ ซี แอล หรือโซดาไฟเช่นเดียวกันค่ะต่อไปค่ะโซเดียมคาร์บอเนตนะโซเดียมนะคะ Na นะคะคาร์บอเนตนะคะ เอ็น เอ สอง ซี โอ สาม ค่ะโซเดียมคาร์บอเนตค่ะต่อไปนะโซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนตหรือผงฟูนะคะโซเดียมนะคะไฮโดรเจนคาร์บอเนตค่ะ ซี โอ สาม นะคะนะโซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนตนะคะ เอ็น เอ เอช ซี โอ สาม ต่อไปค่ะ <coughs> โซเดียมไนเตรตค่ะ เอ็น เอ เอ็น โอ สาม โซเดียมไนเตรตนะต่อไปจ้ะ แคลเซียมคาร์บอเนตค่ะ เดี๋ยวขอปรับตรงนี้เล็กนิดนึงนะคะแคลเซียมนะคะคาร์บอเนต ซี โอ ห้อยสามค่ะนะแคลเซียมคาร์บอเนตจ้ะต่อไปค่ะ ซี เอ ซี โอ สาม นะต่อไปแคลเซียมซัลเฟต ซี เอ เอส โอ สี่ แคลเซียมซัลเฟต ข้อต่อไปแคลเซียมไนเตรต ซี เอ นะคะ เอ็น โอ สาม แล้วก็ห้อยสองแบบนี้นะจ๊ะโซเดียมไนเตรตจ้ะต่อไปค่ะแคลเซียมออกไซด์นะคะแคลเซียมออกไซด์หรือที่เรียกว่าหินปูนนะ เอ้ยขอโทษค่ะแคลเซียมออกไซด์หรือที่เรียกว่าปูนขาวปูนขาวปูนขาวนะก็จะเป็น ซี เอ โอ ต่อไปจากแคลเซียมออกไซด์แคลเซียม ซี เอ ไง O คือออกซิเจนกลายเป็นแคลเซียมออกไซด์ต่อไปค่ะแคลเซียมคลอไรด์นะ ซี เอ ซี แอล สอง ค่ะ แคลเซียมไฮดรอกไซด์หรือน้ำปูนใสนะคะ ซี เอ นะคะอันนี้วงเล็บนะคะ O H ไฮดรอกไซด์ถูกไหมล่ะนะคะห้อยสองด้วยนะ ซี เอ นะคะแล้วก็ โอ เอช สอง แคลเซียมไฮดรอกไซด์ค่ะต่อไปซิลเวอร์ไนเตรตนะคะซิลเวอร์นะคะ เอ จี นะคะซิลเวอร์นะคะไนเตรต เอ็น โอ สาม ค่ะ ต่อไปค่ะ ซิลเวอร์คลอไรด์ เอ จี ซี แอล ค่ะ แมกนีเซียมคลอไรด์ เอ็ม จี ซี แอล สอง ค่ะ แมกนีเซียมออกไซด์ นะคะ เอ็ม จี โอ ค่ะ โทษนะคะ ต่อไปค่ะ โมโนแซคคาไรด์นะคะ คือน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวนะ ได้แก่นะคะ มีกลูโคสนะคะ ฟรักโทส หรือฟรุกโทสก็ได้ แล้วก็กาแลคโทสนั่นเองค่ะ โมโนแซคคาไรด์นะคะ ก็จะสูตรโมเลกุลนะคะ ซี หก เอช สิบสอง โอ หก นั่นเองค่ะ ต่อไปไดแซคคาไรด์นะคะ ต่อไปนะ ไดแซคคาไรด์ค่ะ ก็จะเป็นน้ำตาลโมเลกุลคู่นะคะ ทุกตัวบวกกลูโคสหมดเลย กลูโคสบวกกลูโคสได้เป็นมอลโทส กลูโคสบวกฟรักโทสนะคะ ได้เป็นซูโครส กลูโคสบวกกาแลคโทสได้เป็นแลคโตสนั่นเองค่ะ ไดแซคคาไรด์นะคะ ก็จะเป็น ซี สิบสอง เอช ยี่สิบสอง โอ สิบเอ็ด ค่ะ อันนี้เป็นไดแซคคาไรด์นะคะ ซี สิบสอง นะคะ เอช ยี่สิบสอง โอ สิบเอ็ด ค่ะ ต่อไปแอมโมเนียค่ะ เอ็น เอช สาม แอมโมเนียคลอไรด์นะคะ แอมโมเนีย แอมโมเนียมนะคะ คลอไรด์นะ เอ็น เอช สี่ ซี แอล ค่ะ คาร์บอนมอนอกไซด์ ซี โอ คาร์บอนไดออกไซด์ ซี โอ ทู ซัลเฟอร์ไดออกไซด์ เอช โอ ทู นั่นเองค่ะ ต่อไป โอ้ย นะคะ อ่ะ ฝั่งนี้นะ มาดูกันนะคะ ซัลเฟอร์ไตรนะคะ ไตรสามนะ ซัลเฟอร์ไตรออกไซด์ เอช โอ สาม ค่ะ ไนโตรเจนนะคะ ในไนโตรเจนมอนอกไซด์นะคะ ก็จะเป็น เอ็น โอ ค่ะ ไนโตรเจนไดออกไซด์นะคะ เอ็น โอ ทู ค่ะ กรดซัลฟิวริกค่ะ ทั้งหมดนี้จะเป็นลงท้ายด้วยสระอีกอไก่อีก อะไรนะคะ ซัลฟิวริก กรดซัลฟิวริกนะคะ นะ เอช ทู เอช โอ สี่ ค่ะ เอช สอง เอช โอ สี่ นะคะ กรดซัลฟิวริกอันนี้เจอบ่อยมาก คาร์บอนิกค่ะ นะ เอช สอง ซี โอ สาม ค่ะ ต่อไปค่ะ กรดไนตริกนะคะ กรดไนตริกนะคะ เอช เอ็น โอ สาม ค่ะ กรดไนตรัสนะคะ อันนี้เป็นไนตรัสค่ะ ไนตรัสนะคะ เป็น เอช เอ็น โอ สอง ค่ะ ไนตรัสนะ ต่อไปมีเทน ซี เอช สี่ จ้า โพรเพน โพรเพนนะ ซี สาม เอช แปด นั่นเองค่ะ บิวเทน บิวเทนค่ะ ซี สี่ เอช สิบ นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ ออกเทน ซี แปด นะคะ เอช สิบแปด ค่ะ เอทานอลนะคะ ซี ห้า นะคะ เอช ห้า แล้วก็ โอ เอช นั่นเองค่ะนี่เอทานอลนะ ต่อไปค่ะไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์นะคะ เอช ทู โอ ทู ค่ะ กรดไฮโดรคลอริกหรือกรดเกลือนั่นเองค่ะนะคะ เอช ซี แอล นะคะ ต่อไปค่ะซิงค์ซัลเฟตนะซิงค์ซัลเฟตนะคะ แซด เอ็น ซิงค์นะซัลเฟต เอส โอ สี่ ค่ะซิงค์คลอไรด์นะคะซิงค์นะคะ แซด เอ็น นะคะคลอไรด์ ซี แอล ทู เป็นซิงค์คลอไรด์ค่ะโอโซน O ห้อยสามนะจ๊ะนะต่อไปค่ะเลดไนเตรตนะคะ พี บี นะคะ เอ็น โอ สาม แล้วก็สองนี่ค่ะนะคะเป็นเลดไนเตรตนะคะต่อไปค่ะเลดไอโอไดด์นะคะเลดไอโอไดด์ <coughs> นะอันนี้เด็กเขียนมาผิดนะคะอ่าไอโอไดด์นะอืม <coughs> เลดไอโอไดด์นะคะก็จะเป็น พี บี แล้วก็ ไอ สอง ค่ะอ่ะตามด้วยนะคะโพแทสเซียมไนเตรตค่ะโพแทสเซียมไนเตรตนะคะโพแทสเซียมตัว K เนาะไนเตรต เอ็น โอ ห้อยสามค่ะต่อนะคะโพแทสเซียมคลอไรด์ เค ซี แอล จ้ะและต่อมาค่ะโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตหรือด่างทับทิมนะคะโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตแล้วก็หรือเรียกอย่างหนึ่งว่าด่างทับทิมอ่าอันนี้นะคะน้องๆคนไหนทราบนะคะคอมเมนต์มาได้เลยนะคะนะลองตอบดูผิดไม่เป็นไรนะคะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้จบเท่านี้นะ